สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้เราจะทำเมนูยำไข่เยี่ยวม้ากันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่เยี่ยวม้า พริกสับละเอียด หอมหัวใหญ่ ขิงดอง ขึ้นช่าย ต้นหอม น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง ก็น้ำตาลทรายค่ะ คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะใส่พริกขี้หนูลงไป ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ขิงดอง คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ไข่เยี่ยวม้าของเราลงไป คลุกเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่เยี่ยวม้าเราเละ พอเข้าที่แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ต้นหอมกับใบขึ้นช่าย คนให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้าตายำไข่เยี่ยวม้าของเรา ไปชิมกันเลยค่ะ
ก็โอเคนะครับ ถึงเวลาชิมอีกแล้ว แม่เพิ่งเลิกงานมาเลยนะครับ เลิกมาปั๊บก็ได้ชิมเลย <laughs> โอเค ยำไข่เยี่ยวม้าอืม มีรายการแค้วดำกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ผมชอบกระเทียมดอง แม่ยงยีช่างรู้ใจ เดี๋ยวไม่ขอเอาหมด เอาหมดซะเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เฮ้ย น้ำลายแตก ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เอามันทั้งลูกนี่แหละ อืม เอา อือหือ อือหือ อืม ส้ม เปรี้ยวนะครับ อร่อย แม่แซ่บจังเลย อืม ทำไมมันจี๊ดจ๊าดจังแฮะ ใส่อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
น้ำกระเทียมดอง
อ๋อ ใส่น้ำเทียมดอง อือหือ ถึงว่า นี่มีขิงดองด้วยนะครับ ถ้ามีบักถั่วลิสงมาแก้มนี่จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ อืม พอดีว่าผมลืมซื้อมา <laughs> นะ อีกสักคำ แต่น้ำเยอะ อือหือ อืม เยี่ยม อร่อย กับแกล้มชั้นดีอีกแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับอืมอร่อยเลยผมวันนี้กับแกล้มชั้นดีนะครับ เดี๋ยวไปซื้อถั่วลิสงแป๊บ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เย้ เย่